สวัสดีครับพี่น้องครับ กับเสาร์วันที่ 6 ตุลาคมครับ มาอยู่กับคอกงัวพ่อวานคือเก่าครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งงัวงามครับ เป็นโคมแม่ลูกเด้อครับ เด้อ แม่สมแล้ว เจ้าโพเลตครับ ได้ 10 มื้อแล้วครับ แม่ครับ แม่สูง 130 เท่าใดพ่อวาน 150 โอ้ย พี่น้อง ว่ามัน 130 บ่แม่นเด้อ 150 ครับ ลูกเพศเมียครับ ลูกแดงๆ นั่นหนาครับ โคมนี้พ่อวานเปิดไว้ครับ 35,000 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีโปรโมชั่นครับ พ่อวานส่งฟรีให้อีก 300 กิโลครับ คักบ่มื้อนี้ครับ 300 โลเด้อ ผู้ใดอยู่ระยะนี้ครับ ได้ส่งฟรีครับ ในราคา 35,000 ครับ แดงแดงครับ เบิ่งครับ ลูก โอ้ย ลูกมันหนาแท้ ให้ลูกดีเติบครับ งัวแม่นี่ครับ ส่งลูกครับ ถ่ายทอดพันธุกรรมสุดยอดครับ แม่สมแล้วพี่น้อง แม่สมแล้ว งัวลูกสอง เพิ่งได้ลูกสองโต แม่สูง 150 ครับ เบิ่งครับ หน้างามเด้อ หน้าแม่งามดี โอ้ ดังโด่งดี 35,000 พี่น้อง ส่งฟรีอีก 300 กิโล พ่อวานใจป้ำครับมื้อนี้ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ นมสี่เต้า น้ำนมยังมาเด้อครับ น้ำนมยังดีครับ กีบเล็บข้อเท้างาม เดี๋ยวไปไล่ลูกก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ไปไล่ลูกมาให้เบิ่งก่อนครับ ไปละไป ลูกไว้ประมาณ 5 เดือนครับพี่น้อง ลูกงานดีโพนดีครับ ประมาณ 5 เดือนครับลูก แม่สมได้ 10 มื้อครับ 35,000 ครับ ส่งฟรี 300 โลครับ พุ้นนะ นาเลี้ยงครับ โคมนี่นาเลี้ยงครับ โอ้ย ลูกงานตาสะ พุ้นนะ เป็นลูกพริกแดงบ่พ่อวานนี่ ลูกพริกแดงเด้อพี่น้อง อู้ ต่างคอพุ้นนะ ไปหางัวเลี้ยง งัวเป็นตาเลี้ยงครับ โทรมาเด้อ โคมนี่ครับ 35,000 ส่งฟรี 300 กิโลครับ แถวโคราชบอกกับไปฟรีคือกันครับ สารคาม สนใจโทรมาหาพ่อวานได้ครับ เว้าถืกกันเพิ่นลดให้อีกอยู่บ่จักครับ โทรมาเด้อ พุ้นนะ ลูกหนาหนาครับ ลูกหนาดีครับ แดงซ้ำๆ เลยนี่ครับ เอางัวงามเด้อครับ โคมนี่ พุ้นนะ ลูกกะหูแห้งครับ แม่กะสมแล้วครับ ลูกกะหูอีก เขานี่ โอ้ พอดีเฮ็ดเขาเด้อพี่น้อง ไผมักเฮ็ดเขาครับ เอาไปเฮ็ดเขาได้เลยครับ นี่ครับ เชื่องดี ฮู้ดีครับ ลูกครับ ให้ลูกหนาดีครับ แม่สูง 150 ครับ พุ้นน่ะ จ่ายลูกสุดยอด พิกัดก็อยู่บ้านหนองแสงครับ อำเภอปทุมราชครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ พี่น้องอยากมาชมตัวจริงก็มาครับ ปักมาเลยครับ พิกัดวัดบ้านหนองแสงครับ ปักหมุดมาเลยก็ได้ครับ เฮียนพ่อวานอยู่แปะวัดนี่แหละครับ เนี่ยลูก โอ้ย ลูกงามหลายครับ บ่ค่อยอยากอยู่กับแม่เด้อยู่นี่ โอ้ย บั้นท้าย เอา ปล่อยเพิ่นไปเลย เดี๋ยวเบิ่งแม่ เบิ่งรายละเอียดแม่อีกทีหนึ่ง ส่งฟรี 300 โลเด้อพี่น้อง พ่อวานใจป้ำเด้อมื้อนี้ คลิปนี้ต้องได้ขายแท้ละมื้อนี้ครับ บ่อยู่แท้ พุ้นนะ กกหางโคนหางครับ สูง 150 ครับ พ่อวานว่าครับ แข้งขาประกันให้ครับ ถกถอน 15 มื้อครับ ไม่มีปัญหาครับ เพศดำดีครับ เพิ่นอยากไปหาลูก ปล่อยไปเลย ปล่อยไปหาลูกเลย โอ้น่ะ แบ เอากินหญ้าเล็มหญ้า มื้อนี้พ่อวานมีมาฝากหนึ่งโคมครับ 35,000 ครับ ส่งฟรี 300 กิโลครับ ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับ แดงสมชื่ออีหลีครับ ตัวนี้ครับ ทั้งแดงทั้งย่านครับ ย่านดีขนาดครับ วัย 5 เดือนครับ เป็นลูกเพศเมียเด้อพี่น้อง ลูกเพศเมียครับ งัวเชื่องดีอยู่ครับ เชื่องดีอยู่ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ จัดไปพี่น้อง ส่งฟรี 300 โล ไผอยู่บ่เกินนี่ พ่อวานส่งให้ฟรีครับ ไปหาแม่ ไป ไปเลย โอ้ย หัวลมออกแล้วพี่น้อง ลมวีวีแล้วพุ้นนะ เบิดแล้วบ่ฝน พ่อวานคอกว่างหมดครับ ยังโคมเดียวเด้อพี่น้อง โคมเดียว โคมเดียว ผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีได้โคมนี้ไปครับ ทั้งฮู้ทั้งงาม ทั้งเป็นตาเลี้ยง เป็นตะเลี่ยงของเพิ่นอยู่ดอกครับ โคมนี้ครับ ราคาก็พอไปพอมาครับ พุ่นน่ะ ลูกหนาแห้ง เพิ่นยังสิกินนมแม่อีก แม่ก็เล็มหญ้าดีครับ ว่าลูกแรก บ่แม่นลูกสองเลยพี่น้อง ลูกแรก เพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ตัวที่สองเพิ่งสมไป นิสัยเชื่อง พุ่นน่ะ เล็บเลิบดีหมดครับ หน้าสวย เอาละ ใครสนใจก็โทรมาครับ หาพ่อวานได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม